สวัสดีครับ ผมจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง isuzu d - max 1.9 นะครับ ผมซื้อน้ำมันเครื่องมาจำนวน 7 ลิตรนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ให้ใช้ บล็อกเบอร์ 17 นะครับทำการขันน็อตทองอ่างน้ำมันเครื่อง ออกนะครับ ในการขันให้ขัน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ในการขันออก เสร็จแล้วครับหาภาชนะ รองนะครับ แล้วก็ค่อยๆขันน็อต ออกนะครับ จนกว่าจะมีน้ำมันเครื่องไหลออกมานะครับ ในขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ กลัวน้ำมันเครื่อง จะหกนะครับ ในน็อตครับก็จะมีนะครับปากเกณฑ์แหวนนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ ที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะกลัวน้ำมันเครื่องจะรั่วซึมนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับต่อไปนะครับทำการถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องครับ โดยใช้ลูกบล็อกเบอร์ 26 นะครับ ทำการถอดนะครับ <coughs> ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในขั้นตอนนี้ ในการขันออกให้ทำการขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่นะครับเราทำการขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการ ถอดไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวเดิมออกมานะครับ ค่อยๆถอดนะครับ เรียบร้อยครับ ทำการถอดนะครับ โยกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ต่อไปนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวใหม่ครับ ก็จะแถมโอลิงมาด้วยนะครับ แถมโอลิงมาด้วย จะให้ดูนะครับ ระหว่างไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวเก่าและตัวใหม่นะครับ ต่อไปครับถอดโอลิงตัวเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่โอลิง ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายกรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งจะต้องเปลี่ยนโอลิงด้วยนะครับ ทุกครั้ง เนื่องจากตัวเดิมมีอายุการใช้งานที่นานแล้วอาจ จะเสื่อมสภาพเวลาขันไป อาจจะทำให้น้ำมันเครื่อง ไหลซึมออกมาได้นะครับ ก็หมุนดูนิดหนึ่งนะครับเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับใส่ไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับ ให้ใส่เข้าไป ตรงๆ แล้วก็กดลงไป นิดหนึ่งนะครับ ให้เสียงดังแก๊กแล้วก็หมุนดูนะครับต่อไปนะครับ ก็ใส่กรองน้ำมันเครื่องตัวใหม่เข้าไปนะครับ ในการขันเหมือนเดิมนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 26 ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ในการขันเข้านะครับ ต่อไปนะครับ เราจะ นำน็อตนะครับ เบอร์ 17 นะครับน็อตท้องอ่างน้ำมันเครื่องไปขันเข้านะครับ ที่เดิมนะครับ ทำการเช็ดทำความสะอาดหน้าแป้นนะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ สีดำมากนะครับ ต่อไปนะครับใช้ลูกบล็อกเบอร์ 17นะครับทำการขันน็อตท้องอ่างน้ำมันเครื่องนะครับในการขันเข้านะครับให้ขันตามเข็มนาฬิกานะครับขันไปให้รู้สึกตึงมือพอครับไม่ต้องแน่นมากนะครับ ถ้าแน่นมากครับจะทำให้เกลียวน็อตเสียได้นะครับฉะนั้นขันพอตึงมือนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเปิดฝานะครับ เพื่อเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับในการ เติมน้ำมันเครื่องครับ ในกรณีที่เปลี่ยน ไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยนะครับส่วนตัวผมครับผมจะเติมประมาณ 6.8 ลิตรนะครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมจะเติมประมาณ 6.8 ลิตรนะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องตัวใหม่นะครับเติม แกลลอน 6 ลิตรไปก่อนครับแล้วก็เหลือแกลลอนน้อยตามไปก็กะเอานะครับประมาณ 0.8 นะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับปิดฝาให้แน่นแล้วก็สตาร์ทเครื่องดูสักประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็เช็คดูระดับน้ำมันเครื่อง นี่ครับระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ห้ามน้อยเกินไปและห้ามมากเกินไปครับตรงก้านวัดจะมีจุดเหลืองๆจุดบน และ จุดล่างนะครับห้าม น้อยเกินไปและมากเกินไปนะครับ สำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็มีแค่นี้นะครับ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับขาด ตกบกพร่องประการใดนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ